บทที่เจ็ด มรรคสัจ ความจริงคือทางสู่ความดับทุกข์ มรรคสัจ ความจริงคือทางสู่ความดับทุกข์ จากหนังสือธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แปลและเรียบเรียงโดยพระคันธสาราภิวงศ์ จากต้นฉบับของพระอาจารย์มหาศรีสยาดอ หัวข้อ มรรคสัจ ความจริงคือทางสู่ความดับทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสอริยมรรคอันเป็นหนทางดำเนินสู่ความดับทุกข์ว่า อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจที่เป็นทางสู่ความดับทุกข์นี้ เป็นอริยมรรคมีองค์แปดนี้ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ในบทที่สามได้อธิบายเกี่ยวกับอริยมรรคไว้ค่อนข้างละเอียดแล้ว จึงจะขอกล่าวเฉพาะหัวข้อที่เห็นว่าควรย้ำเป็นพิเศษ กล่าวคือ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะจัดอยู่ในหมวดปัญญา สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ จัดอยู่ในหมวดศีล ส่วนสัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ จัดอยู่ในหมวดสมาธิ การรู้เหตุหัวข้อ การรู้เห็นอริยสัจสี่ของสัมมาทิฏฐิ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจเกี่ยวกับทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ดังนั้น สัมมาทิฏฐิ จึงเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ในคัมภีร์อรรถกถากล่าวไว้ว่า ทุกขสัจและสมุทัยสัจจัดเป็นความจริงเกี่ยวกับวัฏฏะ คือการเวียนว่ายตายเกิด วัฏฏสัจจะ ส่วนนิโรธสัจและมรรคสัจเป็นความจริงเกี่ยวกับวิวัฏฏะ คือการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด วิวัฏฏสัจจะ ด้วยเหตุดังกล่าว ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องกำหนดรู้วัฏฏสัจจะ คือทุกข์และเหตุของทุกข์ อันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเท่านั้น ไม่ควรกำหนดรู้วิวัฏฏสัจจะ เพราะเป็นสิ่งที่ปุถุชนยังมิได้เข้าถึง บุคคลที่ยังมิได้บรรลุอนุโลมญาณจะไม่สามารถรับเอามรรคผลและนิพพานเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้เลย เพราะยังมิได้ประจักษ์แจ้งสภาวะธรรมเหล่านี้ ดังนั้นการพิจารณาพระนิพพานเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาจึงไม่ถูกต้อง อันหนึ่ง อุปสมานุสติที่เป็นการระลึกถึงความสงบของนิพพาน จัดเป็นการโน้มลักษณะของนิพพาน คือความปราศจากวาราคะ วิราคะเป็นต้นมาพิจารณา เพื่อให้เกิดสมาธิเท่านั้น ไม่อาจนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้โดยตรง และเป็นกรรมฐานที่เหมาะแก่พระอริยะเท่านั้น ปุถุชนที่ยังมิได้บรรลุโลกุตตรมรรคจึงไม่ควรนิพพิจารณานิพพานให้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ในคัมภีร์อรรถกถากล่าวว่า ผู้ปรารภความเพียรได้เรียนรู้จากวิปัสสนาจารย์โดยย่อว่าขันธ์ห้าเป็นทุกขสัจและตัณหาเป็นสมุทัยสัจ หรือโดยละเอียดว่าขันธ์ห้าประกอบด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และในบรรดาขันธ์ห้าเหล่านั้น รูปขันธ์ประกอบด้วย มหาภูตรูปและอุปาทายรูปเป็นต้น แล้วท่องจำไว้ หลังจากนั้นจึงกำหนดรู้สัจจะสองอย่างแรกเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา ส่วนสัจจะที่เหลือคือ นิโรธสัจและมรรคสัจไม่จำเป็นต้องกำหนดรู้ เพียงแต่ความเข้าใจว่าสัจจะดังกล่าวเป็นภาวะที่ดีเลิศ น่าปรารถนาพอใจ ก็นับว่าเพียงพอแล้ว กล่าวโดยพิสดารว่าผู้ปรารภความเพียรเรียนรู้สัจจะสองอย่างแรกคือทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะ ในสำนักของอาจารย์โดยย่ออย่างนี้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ตัณหาเป็นสมุทัยหรือเรียนรู้โดยพิสดารตามในว่า ขันธ์ห้าคืออะไร คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์เป็นต้นแล้วสาธยายทางวาจาเนืองเนืองชื่อว่าย่อมทำความเพียรแต่ในสัจจะสองอย่างอื่น เขาย่อมทำความเพียรด้วยการสดับอย่างนี้ว่านิโรธสัจดีเลิศน่าปรารถนาพอใจ มรรคสัจดีเลิศน่าปรารถนาพอใจ เขาทำความเพียรอยู่อย่างนี้ย่อมชื่อว่าแทงตลอดสัจจะสี่โดยการแทงตลอดคราวเดียวคือย่อมเข้าใจด้วยความเข้าใจคราวเดียวกล่าวคือ ย่อมแทงตลอดทุกขสัจด้วยการแทงตลอดคือการกำหนดรู้ ย่อมแทงตลอดสมุทัยสัจด้วยการแทงตลอดคือการละ ย่อมแทงตลอดนิโรธสัจด้วยการแทงตลอดคือการกระทำให้แจ้งย่อมแทงตลอดมรรคสัจด้วยการแทงตลอดคือการอบรมย่อมเข้าใจทุกขสัจด้วยความเข้าใจคือการกำหนดรู้ปยานใหญ่ ย่อมเข้าใจมรรคสัจด้วยความเข้าใจคือการอบรม โดยประการดังนี้การแทงตลอดด้วยการเรียนไต่ถามสดับทรงจำและพิจารณาย่อมมีได้แก่เขาในสัจจะสองในเบื้องแรกวงเล็บก่อนจะบรรลุโลกุตตรมรรคส่วนการแทงตลอดด้วยการสดับมีได้ในสัจจะสองอื่นโดยแท้ในภายหลังที่บรรลุโลกุตตรมรรค การแทงตลอดในสัจจะสามย่อมมีได้โดยหน้าที่คือการกำหนดรู้การละ และการอบรมส่วนในนิโรธสัจมีการแทงตลอดโดยรับเอาเป็นอารมณ์ เมื่อบุคคลนั้นเพียรปฏิบัติวิปัสสนาอย่างต่อเนื่องดังนี้ ย่อมรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่พร้อมกันในคราวเดียวการรู้เห็นดังกล่าวเรียกว่าปฏิเวทะการแทงตลอดและอภิสมยะความเข้าใจ คือเขารู้เห็นทุกข์ด้วยการกำหนดรู้ รู้เห็นสมุทัยด้วยการละ รู้เห็นนิโรธด้วยการรู้แจ้ง และรู้เห็นมรรคด้วยการอบรม เขาย่อมรู้ความจริงว่า ทุกข์เป็นสภาวะที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสภาวะที่ควรละ นิโรธเป็นสภาวะที่ควรทำให้แจ้ง และมรรคเป็นสภาวะที่ควรอบรม ตามคำอธิบายในคัมภีร์อรรถกถาข้างต้น ภิกษุเรียนรู้เกี่ยวกับทุกขสัจและสมุทัยสัจโดยการฟังคำแนะนำของวิปัสสนาจารย์ ด้วยการซักถาม ด้วยการทรงจำ และด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนา ส่วนความรู้เกี่ยวกับนิโรธสัจและมรรคสัจนั้น เป็นสุตตมยปัญญาที่เป็นความรู้จากการสดับมาจากบุคคลอื่น ต่อเมื่อวิปัสสนาแก่กล้าขึ้น จนสามารถทำกิจสามประการคือ กำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัย และพัฒนามรรคให้เจริญขึ้นแล้ว นิโรธสัจก็จะประจักษ์แจ้งไปพร้อมกัน ดังนั้นในเวลาเริ่มปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติธรรมเพียงเจริญนิโรธสัจและมรรคสัจด้วยการฟังคำสอนและน้อมใจ ให้ในการปฏิบัติเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องตั้งใจกำหนดรู้เหมือนทุกขสัจและสมุทัยสัจ มรรคสัจความจริงคือทางสู่ความดับทุกข์ หัวข้อ ความรู้ทางปริยัติมีความจำเป็นเพียงใด ในคัมภีร์อรรถกถาที่นำมาแสดงไว้ข้างต้น กล่าวว่า ผู้ปรารภความเพียรได้เรียนรู้จากวิปัสสนาจารย์โดยย่อว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกขสัจและตัณหาเป็นสมุทัยสัจก็เป็นการเพียงพอแล้ว และแม้พระสูตรนี้ก็ตรัสไว้ว่า กล่าวโดยสรุป อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ดังนั้นอารมณ์ที่ปรากฏทางทวารทั้งหก ในขณะเห็นเป็นต้นจึงจัดเป็นอุปาทานขันธ์ อีกทั้งสมุทัยสัจจะที่กล่าวไว้แล้วโดยพิสดารก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายแล้ว ความรู้เรื่องทุกขสัจและสมุทัยสัจนี้ก็คือปฏิจจสมุปบาทโดยย่อนั่นเอง ดังคัมภีร์ฎีกาของวิสุทธิมรรคกล่าวว่า คำสอนของพระอัสสชิว่าเยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต อาหะ ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้น เป็นข้อความสรุปของปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้โดยพิสดาร นอกจากนั้นในคัมภีร์อรรถกถาของมหาวรรคก็กล่าวว่า บาทคาถาว่าเยธัมมาเหตุปภวา ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด หมายความว่าเบญจขันธ์ชื่อว่ามีเหตุเป็นแดนเกิด ข้อความนั้นแสดงทุกขสัจคือขันธ์ห้าแก่ปริพาชกอุปติสสะ บาทคาถาว่าเตสังเหตุงตถาคโต อาหะ พระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้น หมายความว่าเหตุของธรรมเหล่านั้นชื่อว่าสมุทัยสัจ พระอัสสชิแสดงว่าพระตถาคตตรัสเหตุนั้นอีกด้วย ด้วยเหตุดังกล่าว การเชื่อมโยงของทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ ก็คือปฏิจจสมุปบาทโดยสังเขปนั่นเอง การสอนวิปัสสนาด้วยการให้ผู้ปฏิบัติธรรมเรียนรู้หลักปฏิจจสมุปบาทอย่างพิสดารก่อนตามความเห็นของบางสำนักจึงไม่ถูกต้อง คำอธิบายข้างต้นนั้นกล่าวตามคัมภีร์อรรถกถาและฎีกาที่เน้นความเข้าใจเรื่องของทุกขสัจและสมุทัยสัจในพระสูตรได้พบข้อความที่กล่าวถึงการเรียนรู้ว่ารูปนามหรือขันธ์ห้าที่ปรากฏทางทวารหก ไม่ควรยึดมั่นว่าเที่ยงเป็นสุขเป็นตัวตนแต่มีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ความเข้าใจอย่างนี้จัดเป็นสุตมยปัญญาที่เพียงพอต่อการปฏิบัติวิปัสสนา ดังข้อความในมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสจุลตัณหาสังขยสูตรว่า จอมเทพ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้สดับมาว่าสภาวะธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสอนวิธีเจริญวิปัสสนาเพื่อให้เกิดปัญญาอย่างเห็นตามความเป็นจริง โดยกำหนดรู้รูปนามที่ปรากฏเฉพาะหน้า แล้วจึงเกิดปัญญารู้เห็นสภาวะธรรมทั้งหมด ว่าอยู่ในขอบเขตของไตรลักษณ์ ดังข้อความในพระสูตรนั้นว่า เธอย่อมรู้เฉพาะสภาวะธรรมทั้งปวง เมื่อรู้เฉพาะสภาวะธรรมทั้งปวงแล้ว ย่อมหยั่งเห็นสภาวะธรรมทั้งปวง การรู้เฉพาะสภาวะธรรมทั้งปวง คือการกำหนดรู้รูปนามในปัจจุบันขณะ ในขณะเห็น ได้ยิน ปยานใหญ่ แล้วรู้เห็นความแตกต่างของรูปนาม ที่จัดเป็นนามรูป นามรูปปริเฉทญาณ อีกทั้งรู้เห็นความเป็นเหตุ เป็นผล กันและกันของรูปและนาม ที่จัดเป็นปัจจยปริคหญาณว่า เพราะมีตาและสีจึงเกิดมีสภาวะเห็นเกิดขึ้น ดังนี้เป็นต้น วิปัสสนาญาณทั้งสองอย่างนี้ชื่อว่า ญาตปริญญา คือการรู้ชัดด้วยการกำหนดรู้ การหยั่งเห็นสภาวะธรรมทั้งปวง คือการรู้เห็นว่าสภาวะธรรมทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน จัดเป็นตีรณปริญญา การรู้ชัดด้วยการพิจารณาสามัญลักษณะและปหานปริญญา การรู้ชัดด้วยการละ ข้อสำคัญที่ไม่ควรจะลืม คือการสดับและเข้าใจตามนั้นว่า สภาวะธรรมทั้งปวง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เป็นสุตมยปัญญาที่เพียงพอสำหรับเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างพิสดารเสียก่อน จึงจะเริ่มปฏิบัติตามที่บางคนกล่าวอ้างในปัจจุบัน เพราะเป็นการคัดค้านคำสอนในจุลตัณหสังขยสูตร และทำให้ผู้มีศรัทธาจะปฏิบัติต้องเสียกำลังใจอีกด้วย ถ้าความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทโดยพิสดารเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นสิ่งจำเป็นในการปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้วไซร้ผู้ไม่มีโอกาสศึกษาหลักปฏิจจสมุปบาทก็คงไม่มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน แม้เขาจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะบรรลุธรรมได้ก็ตาม ซึ่งตัวอย่างในสมัยพุทธกาลก็คือพระจุลบัณฑกไม่สามารถทรงจำคาถาเพียงหนึ่งบท แม้จะพยายามท่องจำถึงสี่เดือน ถ้าหากจะให้ท่านเรียนหลักปฏิจจสมุปบาทอย่างพิสดารก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อท่านได้เจริญวิปัสสนาตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ภายในเวลาเช้าวันนั้นทีเดียว ผู้ปรารภความเพียรที่ประสงค์จะปฏิบัติตามลำพัง จำเป็นที่จะต้องศึกษาเรื่องขันธ์ ธาตุ สัจจะ อินทรีย์ และปฏิจจสมุปบาทอย่างละเอียด แต่ผู้ที่มีอาจารย์แนะนำสั่งสอน ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อย่างอื่น นอกจากความจริงว่าสภาวะธรรมทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน หรือรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกขสัจและตัณหาเป็นสมุทัยสัจ ความเข้าใจเพียงเท่านี้ถือว่าเพียงพอแล้ว ชาวพุทธโดยทั่วไปมีความรู้พื้นฐานดังกล่าวอยู่แล้ว ผู้ที่ยังไม่เคยเข้าใจมาก่อน ก็อาจหาความรู้จากการฟังเทศน์ของวิปัสสนาจารย์ ก่อนจะเข้าอบรม หรือในระหว่างนั้นก็ได้ เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรม ที่อยู่ในความดูแลของพระวิปัสสนาจารย์ ผู้มีประสบการณ์และมีความรู้ความสามารถ รายละเอียดเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติเบื้องต้นนั้น ได้กล่าวไว้โดยละเอียดแล้วในบทที่สาม ในที่นี้จะกล่าวสรุปเฉพาะขั้นตอนของการปฏิบัติที่เกี่ยวกับมูลมรรค วิปัสสนามรรค และโลกุตตรมรรค มูลมรรคคือทางปฏิบัติขั้นต้น ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ เช่น ความเห็นที่ถูกต้องเกี่ยวกับกรรม กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ และการรักษาศีล อีกทั้งยังเป็นการอบรมจิตให้เกิดอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ สำหรับผู้เป็นสมัฏฐยานิก ชาวพุทธส่วนใหญ่มักได้รับการสอนเรื่องกรรมสกตาสัมมาทิฏฐินี้มาตั้งแต่เยาว์วัย ส่วนการรักษาศีลนั้น ผู้ที่ยังมิได้รักษาศีล ควรเริ่มสมาทานศีลก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติ หรือในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมก็ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นพระภิกษุควรชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์โดยการปรงอาบัติ นอกจากนั้นการอบรมสมาธิกระทำได้ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเป็นต้น จนบรรลุอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ ถ้าโอกาสไม่อำนวยให้เจริญสมาธิได้ ผู้ปฏิบัติธรรมอาจเจริญวิปัสสนาโดยตรง ด้วยการกำหนดรู้ธาตุทั้งสี่ เพื่อให้เกิดขณิกสมาธิ ซึ่งมีกำลังเทียบเท่ากับอุปจารสมาธิ อันสามารถขจัดนิวรณ์และชำระจิตให้บริสุทธิ์ บรรลุถึงความเป็นจิตตวิสุทธิได้ จบหน้า สองร้อยห้าสิบแปด